สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้า ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้วันที่สามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวดำกสิมาเฮ็ดสูตรเด่นสี่โต เนาะเด่นสี่โตมาสามโตบนกะสองโตบนล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดเมื่อกี้นี่ก็เข้า ศูนย์เก้าเต็มเต็มเต็มสามสูตรค่ะพี่น้องเฮามาเริ่มกันเลยค่ะ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะมากระจัดเด้อจ้า เด่นจ้ะพี่น้อง บนเนาะพี่เนาะ บนค่ะ อันนี้เป็น นี่วิ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งล่าง พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อนั่งเฮ็ดไปตามสูตรเด้อจ้า งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเนาะ มาเฮาก็มา เบิ่งกันเลยจ้ะ มักกะพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แต่คันเบิ่นคันหามบ่เข้าเด้อจ้ะเพราะว่านั่งเว้าชัดเจนแล้วว่านั่งบ่มักเบิ่น บ่มักหามจ้ะ ใส่ไปได้เนาะ ปากกามันก็จะส่งสิหมดแล้วเนาะ <laughs> ยังส่งอ่อยๆแล้ว พิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเลขเฮาเบิ่งแต่แต่ว่าเลขเด่นกับเลขวิ่งนี่เฮาถูกใจบ่ เฮามักบ่จ้ะ คันคันเฮามักตรงใจเฮาเฮาก็ เล็งไว้ค่ะพี่น้องหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ ตอนนี้มันยังบ่ทันได้มาดอกที่ลอตเตอรี่น่ะลอตเตอรี่เพราะว่ามันมันมันเพิ่งวันออกวันที่หนึ่งมื้อนี้วันที่สามนึงเนาะ แต่ก็บ่แน่บางหม้องเพิ่นออกเลยเด้เนาะ บางหม้องเพิ่นมาเลยค่ะเอาบัดนี้เฮาก็มาเฮ็ดสูตรกันเด้อพี่น้องบัดนี้ อ่าเฮาก็มาคำนวณจ้ะ คำนวณสูตรสาวดำไม่มีเบิ้ลไม่มีหามแล้วก็ตัดถิ่มหมดค่ะบ่มักค่ะพี่น้องเด้อคันออกเบิ้ลออกหามบ่ถือค่ะ คันบ่ออกเบิ้ลคันบ่ออกหามนี่ ยังบ่ทันได้พลาดจักงวดเด้อพี่น้องเก้างวด เก้างวดบ่ทันพลาดจ้ะเอาบัดนี้เฮาก็มาเฮ็ด อ่าจ้ะสามเจ็ด สามเจ็ด สามเจ็ดค่ะ สามเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดแปด สามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะสามเจ็ดเฮาก็มาตั้งค่ะ สามเจ็ดสามศูนย์ สามเจ็ดสามศูนย์ สามเจ็ดสามศูนย์แล้วก็สาม ไม่ สามเจ็ด แล้วก็สามศูนย์แล้วก็สามแปดก็มันจังแม่น <laughs> ค่ะมันสามแปดแล้วก็มาเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์แปดเนาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์แปด บัดนี้เราก็มาเอาเลขหลักมาตั้งค่ะ เลขหลักก็จะมีสี่ตัวนี้นะคะเราเอาเลขสี่ตัวนี้มาตั้งเป็นเลขหลักค่ะ เป็นเลขหลักหลักเพื่อที่จะตัดเบิ้ลตัดหามออกเด้อพี่น้องเด้อสามเจ็ดศูนย์แปดจ้ะ หลักสามเนาะพี่น้องเนาะก็ตัดสามเจ็ด สามเจ็ดสามไว้ สามเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็สามศูนย์ มาสร้างว่า สามเจ็ดแล้วก็สามศูนย์ สามศูนย์แล้วก็สามแปดค่ะ สามเจ็ดสามศูนย์ สามเจ็ดสามศูนย์สามแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปด หลักสามเขาก็ตัด สามเจ็ดสามศูนย์สามแปดออกพี่น้อง หลักเจ็ด อะโหลลูกเดี๋ยวคุณแม่โทรกลับไปจ้ะคุณแม่ทำคลิปอยู่จ้า เจ็ดสามเขาหลักเจ็ดเขาก็ตัดเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด หลักศูนย์เราก็ตัดสามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดไอศูนย์แปด หลักแปดเราก็ตัดศูนย์แปดเจ็ดแปดสามแปดออกเด้อพี่น้องเขาตัดเลขหลักออกค่ะ ตัดตัดตัดเลขเบิ้ลเลขหามออกค่ะพี่น้องทั้งเบิ้ลทั้งหามตัดถิ่มหมดเด้อพี่น้องจำไว้ คันเลขออกเบิ้ลออกหามบ่มีถือเด้อพี่น้องบ่ถือ อ้าว มันตั้งใดเองเนาะบัดนี้ <coughs> ขอโทษจ้ะพี่น้องโอ้ย ตัดเบิ้ลตัดหามบอกเด้อพี่น้อง วันนี้เฮาก็มา แปดสามเจ็ด ศูนย์ สามแปดแปดสามเจ็ดเจ็ดสามแปดสามเจ็ดแปด ศูนย์สามแปดแปดสามศูนย์สามแปดศูนย์ วันนี้ก็สิมี ยัง เจ็ด เจ็ดยังนี่ เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดแปด แล้วก็มาสาม สาม สามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สามศูนย์สามเจ็ดอ่าพี่น้อง ไอ้ตัวนี้เด้อพี่น้องวันนี้ อ่าเลขเลข นี่เนาะ บาทนี้เฮาก็มา สามเจ็ด สามศูนย์ สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด ศูนย์แปดนะพี่น้องไปนี่ มีสูตรที่สองนะจ๊ะเด้อ ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เด้อพี่น้องนี่คือสูตรสาวดำค่ะวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วิ่งบนสามจ้ะ วิ่งล่างศูนย์นะคะเด่นสามเจ็ดศูนย์แปด มาครบสามตัวบนเลขสองตัวบนล่างสามเจ็ดสามศูนย์ สามแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์แปดเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางในเด้อจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้า มือนี้คลิปนี้มีเท่านี้เนาะเป็นสูตรสาวดำพารวยเด้อพี่น้องสูตรนางสิลงให้ตลอดเด้อค่ะ แล้วก็ขอบอกไว้ให้จำไว้ทุกผู้ทุกคนสูตรนางบ่มีเบิ่นบ่มีหามนางตัดออกหมดค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จ้าเขาเก้างวดเมื่อกี้นี่ก็ถือว่า มันออกเบิ่นเนาะค่ะเนาะมันออกเบิ่นก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าที่ผ่านมาเก้างวดบ่มีพลาดจักงวดเข้าทั้ง ตรงเข้าทั้งโต๊ดพี่น้องสูตรเนาะค่ะเนาะมันมี อ่าสูตรสี่ตัวมีสิบสูตรค่ะ แล้วก็พี่น้องก็ไปเบิ่งสรุปโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเลขเลขวิ่งไผมักเลขวิ่งก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เท่านี้เด้อขอได้รับความขอบคุณจากเย็นจิตพอทวีสาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ channel ขอบคุณและสวัสดีจ้า